สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มาก้านเบ็ดกบเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาคนเดียวนะคะ มาคนเดียว มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วหลังจากกินข้าวอิ่มนะคะ ก็มีนี่นะคะ น้องลีโอมาเป็นเพื่อนด้วย ไปเดินเดินเดิน เดินลูกเดิน โอ้ดูสิคะ ชีวิตของป้าอรนะคะ ชีวิตของฉันมีแต่หมาพาไป จะเดินหนใดมีแต่หมานำนะคะนี่ค่ะ <laughs> ไปริ้วๆแล้ว แม่ไม่ได้ไปทางโน้นนะ แม่จะลงนาแล้วนะลูก มาเด้อมาเด้อตามหลังแม่มาเร็ว แม่จะลงก้านกบแล้วเด้อ เพราะว่าใส่ตามคันแทนานะคะ คุณ FC นี่นะคะ ป้าอรก็จะใส่อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เบ็ดป้าอร คันเบ็ดป้าอรนี่ค่ะ ก็เป็นเบ็ดเก่า ก็ยังไม่กินเลย ห้อยตองแต่งอยู่ขี้กระเดือน พ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ หลังหนึ่งเบ็ด ก็ยังห้อยตองแต่งอยู่ขี้กระเดือน นี่นะคะ หลังที่สาม ขี้กระเดือนก็ยังห้อยตองแต่งอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าป้าอรจะได้กี่ตัว โอ้คุณ FC เจอแล้วนะคะ ถูกแล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถูกแล้ว ได้แล้วค่ะ ตัวหนึ่งเนี่ย นี่นะคะ น้องกบ กินเบ็ดป้าอรแล้ว เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตนะคะ จับกบก่อนเด้อ ติดแล้วตัวหนึ่ง โอ้หลังนี้หลังที่สองนะคะ คุณ FC ดูเบ็ดป้าอรนะคะ เบี้ยวเลย เดี๋ยวดูนะคะ โดนแล้วนะคะ โดนแล้วหนึ่งตัวนะคะหนึ่งตัว โอ้ เขาป่าเขาดงเลยบัน โน่นนะคะ โน่นนะคะ เห็นแล้วน้องกบนะคะ กินเบ็ดป้าอรนี่ค่ะ เห็นไหมคะคุณ FC นี่ค่ะ กินติดแงกเลย เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตนะคะปลดเอาก่อนเด้อ ตัวที่สองนะคะ เนี่ยตัวที่สอง ป้าอรไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ คุณ FC